มันบอก
เช็ดตอนกินข้าวอะไรเสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็เช็ดตัวก็นอนเลย ค่อยๆค่อย
เจ็บ จับเอง
จับเองเจ็บ เราก็
โอ้โอ้โหอย่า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 
เจ็บตรงไหน
อย่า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 แตะอย่าแตะ
ผ้ามันติด
ถ้ามันติด
แล้วนั่นก็ปิดไว้นะแล้วเนี่ย
เหมือนกับโรควินัยไกรบุตรว่ะ
เนี่ยบอก
โอ้นั่น
เดี๋ยว
ทาให้มันนิ่ม
ทาให้มันนิ่มบอกให้มันแข็ง
โอ้ถ้าวางงานแข็งแบบนี้
อืม
ถ้าแกเอากระทาเลยแล้วก็แปะไว้เฮีย
ยกแขนที่เขามา
วัดก็วัดแต่ซองที่แขนแกนี่แหละ พี่ยังไปซี พี่ยังสี ปวดเนี่ย
หมดเดี๋ยวนั่งเอาซีดเข้าไปที่
เดี๋ยวก็อีเมนหมดละเนี่ย
แต่ก่อนเคยทำอาชีพอะไรครับ
รับจ้างในตลาดก็ทำงานก่อสร้างนะ
ตอนนี้รู้สึกมันเจ็บปวดไหม
มันไม่เจ็บปวดสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าลุก แผลมันแห้งมันจะตึงมากเลยครับ ขยับนี่โอ้โหสุดยอดแล้วครับ ต้องคอยยาทา
อืม อืม
ถ้าร้อนมากๆครับ โอ้ย ผื่นตุ่มขึ้น มันต้องดูข้างล่างนะฮะ
ครับ
เนี่ยตรงคอเนี่ยฮะอย่างคอเนี่ย ร้อนผื่นขึ้นก็ต้องคอยเอาสำลีหรืออะไรมาแปะไว้ ไม่งั้นแล้วมันเลอะ
ครับ อืม เราอยากจะให้สังคมช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็อยากจะได้เงินสักก้อนนะฮะตอนนี้อยากจะรักษาตอนนี้ก็เป็นโรคตาก็เป็นแล้ว
อืม
ไปตรวจให้หมอตรวจเป็นอะไรนะ จอประสาทตาเสื่อมตอนนี้ผมเห็นโทรทัศน์เป็นสองอันทุกอย่างเลย
อืมครับ
จอประสาทตาเสื่อมหมอจะส่งผมไปตั้งนานแล้วผมไม่ไป ก็ไปอย่างน้อยค่าใช้จ่ายผมก็มีแค่2 คน
อืม
แล้วก็รักษาโรคหัวใจนะครับยังไม่ได้ไปตรวจมาเป็นปีแล้วครับเนี่ยหัวใจ
ยังคอย
เดี๋ยว บิด ของลูกดิ
อะไรนะ
พัดลม แสบ
พัดลม ไหนจะค่าน้ำค่าไฟอีกดิล่ะ ไป ขายเฉพาะวันพระเดียวอาทิตย์หนึ่งนะ
เต็มปากเลยหมอให้หมอมาหมอก็มานะ
ข้างในก็เป็นไง
แกว่าแกเข้ามาวันนี้แกเข้ามาวันจันทร์หมอ แต่มันมีคำสั่งมาจาก
พี่ลำบากไหมครับว่าช่วงนี้ที่ต้องดูแลคนป่วยนะครับ
ลำบากจ้ะ ลำบากมากเลยล่ะ
อืม
ไหนจากการกินการอยู่
อืม
เมื่อคืนเที่ยงคืนตี 1ตี 2ก็ลุกมาเปลี่ยนผ้า
ครับ
เพราะว่าแกคันแล้วก็มาหายาแล้วก็ ขี้เยี่ยวเว้าหึงอ่ะง่ายๆเลยละเพราะว่าแกซอยเหลือตัวเองหมดได้ดิแม่ก็ต้องเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
อืม อืม
แล้วก็ไปโรงพยาบาลที่หมอนัดก็ไปบ่ได้ แม่ก็ต้องไปเอายามาให้แกเองเจาะเลือดยังไม่ได้เจาะตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เพราะว่าแกป่วยมาบ่เคยมาเจาะเลือดดิ หมอนัดเจาะเลือดจะอีไปยังไงล่ะ
ครับ
นอกจากว่าอีให้อสม.เข้ามาเจาะเลือดแล้วก็ไปส่งที่อนามัย
ครับ อืมเห็นที่ว่าแม่บอกว่าลำบากขนาดไหนครับ
โอ้ สุดๆท่านอะลำบากอะ3 ปี 3 ปีกว่าแล้วเนี่ยอยู่กับแกเนี่ย
อืม ดูแลมาตรงนี้ตลอดเลย
อยู่อย่างนี้ตลอดเลย เมื่อเวรก็ไปไปไหนบ่ได้
อืม ทำมาหากินลำบาก
ทำหากินนะว่าก็ห้อยพวงมาลัยก็ได้อาทิตย์ละ500แค่นั้นอะได้แค่อาทิตย์ละ500เพราะว่าขายแค่4
ครับ
อาทิตย์ เดือนหนึ่งน่ะขายแค่4 อาทิตย์
ครับ
ขายเฉพาะวันโกน4 อาทิตย์แค่นั้นนะ
แล้วสามีเขาป่วยเป็นอะไรครับ
เป็นตุ่มน้ำพอง เป็นหัวใจโต ต่อมลูกหมากโต เป็นเกาต์
ครับ
เป็นทั้งหมด7โรคอยู่ในตัวแกน่ะ7โรค
อืม
7โรคแล้ว
อืม แล้วมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยดูแลแล้วหรือยังครับ
ก็มีอบตนี่นะจ๊ะ มีอบต.กนายอำเภอมันบอก
อืม
นายอำเภอเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรอย่างนี้ท่านก็มาซอยอยู่งี้แหละ
ครับ อืม
พี่เดือน
แล้ว ที่เป็นค่าใช้จ่ายมากในการรักษามากเท่าไหร่ครับ
บออันค่ารักษาโรงพยาบาลนี่ฟรี
อืม รักษาฟรี
รักษาฟรีไปเอายานะฟรีอยู่ แต่ก็คือปัจจัย อยากได้มาซื้อแหมพุ่มแหมเพื่อนอันนี้เนาะคือนอกประเด็นเนี่ยบ่มีตังค์
เอา รถใส่ไว้
ลงฮอตร้านค้า
เออน่ะ อะไร